ซื้อหนึ่งแถมสามเจ้าหาใส่ได้ซื้อเจ้าซื้อเสื้อผ้ามือสองเจ้ายังบ่มีแถม
อ้าว หายากแล้วนะ หายากหายาก
เขาสิแถมอยู่ดอกถุงให้เจ้านะถุงใส่นะเขาบ่
<laughs>
สามไม่ห้างลูกสาม
อยากให้เจ้าถือมา
แม่นซื้อหนึ่งแถมแถมสาม
เออ เช้าละน้อยซื้อหนึ่งแถมสามได้ไผสี่เข้ามากกับเขาเด้อ
ว่า
อืมโต
อันโปรนี่มันมีแต่เอ่อช่วงสิ้นเดือนเนี่ยบ่หรือว่าจังไดลดสต็อกลดราคา
มันก็เป็นเป็น
บ่
ขึ้น
เป็นช่วงคือกันแหล้ว
โปรโมชั่นน่ะตลอดปี
โอ
เอาแล้วตลอดเล้ยบ่นี่นะ
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
<laughs>
โปรโมชั่นเป็นปีได้บ่เป็นเดือน
ว่า
ถ้าว่าพ่อคนแบบว่าจริงใจนี่ก็สิเอาอีหลีเนาะสาวหลาน้อยเนาะ
เอาแหละเนาะเอาตะกี้คอยว่าบ่จีบคนไทยนะ
เออ
บัดนี้หาเจ็บบ่จำข้อยก็เลยเอาซะคนไทยก็เอา
เอาเนาะ
บ่ได้สัวเบิดอะนะสัวแต่ผู้ดี
อืม ไปเบิ่งสาวหลาน้อยแกงหน่อไม้มื้อนี้ป๊าดติโตแกงหน่อไม้ฝีมือสาวดาน้อยโอ้พี่ทางนี้พี่น้องเอ้ย
มาซอยเพิ่นพอดีมาสับแบตทุกคน
เบาพรมาซอย
ข่อยสิไปให้เจ้ายืนหายใจถิ่มเด้เจ้ามาอยู่ข้างๆข่อยเจ้าก็ต้องย่องอย่านั่งดีแล้วก็
<laughs>
แม่นเพิ่นว่าให้
บ่ให้ย่ำเขาเบื่อน่ะ
บ่ให้ค่อยย่ำเนี่ยได้บ่ย่ำเอาเด้อเขาเบิดนะ
เออ ก็ให้เจ้าย่ำเขาเบื่อนี่ให้นะ
เออ
มันแกงแซ่บเด้นะฮะ
โอ
เจ้าไปเห็นบ่บันอันอยู่บ้านอันบ้านก็คือกันนะเอาแกงหน่อไม้
หม้อบักใหญ่พี่น้องเอ้ยพุ่นอ่า
แกงละลายโลดจังอิ่ม
แม่นแกงหลายๆจังอิ่ม
ดีกว่ายอมเอาเนาะบ่แม่นแนวยอมเนาะสดใสสดใสโลด
<laughs> เออโตเรือนครัวอยู่นี่บ่เอ่ยเฮ็ดกินอยู่นี่เนาะ
บ่มีเงินครัวโสด
<laughs> โสด
โสดบ่มีเงินครัวบ่มีผู้เฮ็ดผู้สร้างให้ก็เลยอ่ะดังไผบ่ได้ได้ก็ดังไผโลด
ดังไปโดดโอ้ยเนาะอ่าโต
ดังบ่ได้ได้ก็ดังไผโลด
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าคนโสดเนาะคนบ่มีผัวมีแต่ลูก
เฮือนสาวหล่าน้อย เปิดใจอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้ก็ได้ เอ้าผู้ใด
ช่วงเพิ่นประกาศหาผัวอยู่เด้
ผู้ใดไว้ก็
ซุมข่อยบ่ได้ผัวนะซุมเจ้าอย่าเมื่อสิเอาเฮ็ดผัว
เอาแล้ว
เพิ่นก่อน
เอาผู้ใดไว้ก็อันนั้นพี่
ก่อนน้อย
มาถ่ายยูทูบ
น้องเนาะ
ก็บ่ได้ผัวได้เถียงนำเขาบอกว่าบ่ต้องเมื่อเด้อสิเอาเบิดนะมาเท่าใดก็เอาเบิด
อ่าโต เฮือนนี่ก็สร้างเองบ่สาวหล่าน้อย
เออเฮือนตั้งแต่ผัวเก่าผู้ใด
โอ้ตั้งแต่
ถ้าได้ผัวใหม่เขาก็เฮ็ดหลังใหม่
เอาเลย
ถ้าได้ผัวก็เฮ็ดหลังใหม่
โดยโดยโดยนี่เด้พี่น้องเราตำข้าวเบื่ออ
กันโคกแตกืซื้อให้แหน่เด้อ
ม โดย
แต่ว่าตำแห้งหมักตำเนาะว่าสิซะ
<laughs> เรามักตำข้าวเบื่อแกงหน่อไม้ผู้ใดสิบ่ตำ
เออแล้วแค่ขอยหย่ำมาบ่
แม่น
แสดงว่าเจ้ามักตำขนาดเลย
<laughs> ย่ำเอาบ่ได้ได้เนาะ
คันเดียนคันให้แค่ขอยหย่ำนะจัดให้
<laughs> เออซุมื้อนี้อยู่กับไผเอ่ยกับลูกบ่
กับลูกชาย
ลูกชายจักคน
เดียว
ลูกชายผู้หนึ่ง
เออกายน่ะไปเฮ็ดงานบ่แล้ว
โอ
ลูกสาม้คน
ลูกสามคน
อืม
ไปเฮ็ดงานแล้ว
ไปเฮ็ดงานบ่แล้ว
โดยโดย
ผู้หนึ่งเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพผู้หนึ่งเฮ็ดงานอยู่เวียงจันทน์
โอ
ยังเหลือแต่
้
ผู้ที่สองแล้วอยู่
แสดงว่าลูกชายเบิดเลย
ลูกชายสองยิงหนึ่ง
หญิงหนึ่ง
คุณ
ซื้อหนึ่งแถมสามเจ้าหาใส่ได้ซื้อเจ้าซื้อเสื้อผ้ามือสองเจ้ายังบ่มีแถม
อ้าว หายากแล้วนะ หายากหายาก
เขาสิแถมอยู่ดอกถุงให้เจ้านะถุงใส่นะเขาบ่
<laughs>
สามในห้างลูกสามบ่
อยากให้เจ้าถือมา เออ
แม่นซื้อหนึ่งแถมแถมสาม
เออ เช้าละน้อยซื้อหนึ่งแถมสามได้ไผสี่เข้ามากกับเข้าเด้อ
บ่
อืมโต
อันโปรนี่มันมีแต่ช่วงสิ้นเดือนนี่บ่หรือว่าจังไดลดสต็อกลดราคา
มันก็เป็นเป็น
บ่
ขึ้น
เป็นช่วงคือกันแหล้ว
โปรโมชั่นน่ะตลอดปี
โอ
เอาแล้วตลอดเล้ยบ่นี่นะ
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
<laughs>
โปรโมชั่นเป็นปีได้บ่เป็นเดือน
ว่า
ถ้าว่าพ้อคนแบบว่าจริงใจนี่ก็สิเอาอีหลีเนาะสาวหล้าน้อยเนาะ
เอาแหละเนาะเอาตะกี้คอยว่าบ่จีบคนไทยนะ
เออ
บัดนี้หาเจ็บบ่จำข้อยก็เลยเอาซะคนไทยก็เอา
เอาเนาะ
บ่ได้สัวเบิดหั้นนะสัวแต่ผู้เดียว
อืม แม่นล่ะ
<laughs>
เพราะว่าคนทุกคนน่ะนะมันบ่ได้คือกันเบิดเดะเนาะ
อืม นั่นแหละ
อืม
บ่แม่นสิว่าคนไทยเลยสัวเบิดบ่ได้สัวเบิดหั้นนะ
พี่น้องเอ้ย อาโดย
คนไทยก็สัวแต่ผู้เดียวสัวแต่ผู้ทำร้ายเฮาหั่นแหละไป
โดย
เออผู้บ่ทำร้ายเฮาก็บ่ได้สัว
สมมุติว่าอยู่ทางนอกพู้นเด้อยู่ทางอเมริกาอิหยังก็สิเอาเอาไปนั่นก็เนาะ
เอาเบิดนะคะแนนมีหูมีตา
เอาแล
มีแข้งมีขาหรือว่าเลี้ยงข่อยได้
้ว เอาเนาะ
<laughs> เอาเบิดนะ
<laughs> โดยโดยโดย
ผู้เฒ่าข่อยยังเอาเขามักผู้เฒ่า
มัก มักผู้เฒ่า
อืมเขาบ่ได้มักได้เด็กน้อย
เอาแล
ส้ไตล์ข่อยแนวนี้ได้ข่อยมักผู้เฒ่า
ว มักผู้เฒ่ามักผู้มีอายุหลายกว่า
เอออายุหลายๆนั่นแหละ แม่น
เพิ่นแบบ
เว้าง่ายๆคันข่อยสิจีบก็สี่สิบขึ้นไปไป
โอ
ไปหาหกสิบเจ็ดสิบพู้นล่ะ
้ ตอนนี้ทางเอื้อยนี่อายุจักปีแล้ว
ข่อยสามสิบแปดได้
สามสิบปลาย
อืม
อ้าวพี่น้องเนาะเพราะว่ามีอยู่ได้หนุ่มไทยเพิ่นว่าอยากหาผู้อายุที่ว่าสามสิบหลักสามสิบขึ้นไปก็
เออ
มีอยู่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็ได้
มีอยู่บ่
ผู้นี้แหละพี่น้องเอ้ย
ผู้สนใจนะมีอยู่บ่แน่มึงดูสาวละน้อยนะมีดังนะหมู่อยู่บ่
<laughs> เอ่อเดี๋ยวสิเอา LINE เพิ่นไว้ให้เนาะมื้อนี้
ผู้ใดสนใจละทักเข้ามาโลดคอยเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทักเข้ามาได้
กลางคืนแทบบ่ได้นอน <laughs>
อ๊อดโต <laughs>
นอนบ่หลับปรากฏกายว่าเดี๋ยวนี้น่ะพร้อมลงแล้วเด้พร้อมแล้วสวยเด้ก็ดีแหละตะกี้อ้วนได้
<laughs> โอ
ตะกี้น้ำหนักเกือบฮอดหกสิบผู้เดี๋ยวนี้ฮอดอยู่บ่อันห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
้ เดี๋ยวนี้นะอืม
เจ้าเจ้าปรากฏกายว่าจ่อยอยู่บ่บ่คอยหรือว่าบ่ได้จ่อย
เออจ่อยลงจ่อยลง
เขาว่าเขาว่าข่อยจ่อยได้
จ่อยลง
ข่อยบ่ได้นอนเท่าได้คืนเลย
เออโต
เจ้าก็เป็นหยังข่อยคิดฮอดอันข่อยคิดฮอดผู้บ่าว
ฮอดคิดฮอดผู้บ่าวเนาะ
คิดฮอด
<laughs> ข่อยคิดฮอดผู้บ่าวแล้วข่อยนอนบ่หลับ
คิดฮอดคนบางคนบ่
เออคิดฮอดคนบางคน
อื
คิดฮอดคนในสายนี่บ่น้
ม
ได้จับแต่สาก
อ <laughs>
จะคนในสายหรือคนผู้มาหากันแท้
ได้จับแต่สากวาสนาได้จับวาสนาสาวละน้อยได้จับแต่สากเด้อพี่น้อง
จับแต่สากเอ้อคนมาหานี่คือสิมาเล่นมาหัวนี่แหล้วเนาะสาวน้อยเนาะ
เออนะคน มาหาก็ไม่แต่มาเล่นมาหัวแหละแล้วหรือบ่อย่านางนะ
แม่น
นี่
เออ
เรียบร้อยแล้วเด้อพู้น
เด้ใกล้ๆจ้ะนะ
หรือว่าจะกินปีหน้าบ่
ลองมึงดู
ปีหน้าจะกิน
ลองมึงดู
ฮะ
ลองมึงดูเป็นอะไรนะได้เข้มข้นอยู่บ่
อันนี้บ่อย่านางนะ เข้มอยู่บ่
อ่า เข้มบ่
โอ้แต่ซ้ำนี่แหละอย่านางโอ้อย่านางเครืออยู่อันอย่านางผมอยู่นี่ก็ได้
อืม
ยังบ่ได้มีเฮือนขอเฮือนครัว
เด้ตอนนี้ข้อยก็เฮ็ดตะแลนแกลอนแกแซก
ถอกทิ้งรถ เด้ ระวังเลย หนุ่มเกาหลี
หนุ่มเกาหลี
อืม
อืม
หนุ่มไทยนี่แหละแต่เราไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลี
โดย
แบตแบตหมด
เลา เลาโทรมาตลอดบ่
หาก็คุยนี่นะยังบ่ได้ฮอดอันนั้นซ้ำหาก็คุยบ่รู้ว่าวันใดจำบ่ได้
โอ้
เออ อ๋อแบตยังเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ชากล่ะ
บ่แบตเพิ่นบ่แม่นแบตข่อย
โอ้ นึกว่าแวดเจ้านะ
บ่แล้ว แบตข่อยนี่แทบบ่มีเวลาสาก
เหลือหลาย <laughs>
แบตข่อยแทบบ่มีเวลาสากจ้า
อย่านางกับผู้พี่น้องเอ้ย สดๆ เก็บร้อนมาร้อนๆเลย
ใส่ยานางข่อยเองเราเอาแต่หน่อไม้กับอันนั้นผักกะแยง
อัน เอาผักกะแยง โอ้บ่ผิดแล้ว <laughs> นึกว่าอย่านาง
กะแยงอืม
ผักกะแยง ถ่านนี่ก็ได้ซื้อเนาะสาวน้อยเนาะ
เออ
สอบเท่าใดซ้ำนี่
สี่สิบ
โอ้ สอบน้อยๆพี่น้องเอ้ย
อืม
สอบละสี่สิบพัน ติดโต หยินจากน้ำนี่สาวน้อย หยินน้ำน้ำหนึ่งบ่
น้ำเดียวก็พอแล้วต้มยังหลาย
<laughs> มันสิจืดพอเนาะ
มันจืดโพดแล้วบ่แซ่บ
โอ
ข้นาดผักสะเดาขมยังกิน
เอาแล้ว
เออ หน่อไม้ขมมันจะเป็นยังขมกับขมแซ่บ
<laughs> ขมแซ่บ
ผักสะไลเด็กก็ยังกิน
ยังยัง อันนั้นเนาะหมัก
อืม หมักริมไม้ก็กินผักสะไลก็กิน
เอ่อ แล้วก็หมากอิหยังหมากอันหนึ่งหมากเอ่อหมากหมากกะลอมบ่เพิ่นเอิ้นน่ะ
เออ มักกะหลอมบ่รู้จักแล้วบ่บ่เคยเห็น
อ้าว เอิ้นคนละแนวบ่น้อ
มักกะหลอมนะไสมักสะไลนะ
หมากสะไลบ่
เออมักสะไลมะละนะมะละนะมักน้อยๆเขียวๆน่ะนะ
หมากน้อยๆคือ แม่น
มะละ
มะระ
โอ้ย
ภาษาไทยเอิ้นมะระเนาะ
เออภาษาไทยเอิ้นมะละแต่ว่าอันเฮาก็
บ่มันมัน มัน มัน มันคนละอันนะเอื้อย มันมีอีกหมากหนึ่ง
คัดว่า ค่อยบ่เคยกิน
อืม ขมแรงกว่าสะไลเดะ
โอ้
ขม เห็นผู้เฒ่าเพิ่นกินดอกเรากินบ่ได้
เคยเห็นอยู่แต่ว่าบ่บ่เคยได้กินหั้นนะ
บ่เคยกินเนาะ
อืม ใส่ชูรสเยอะๆใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
อืม อืม
บ่ใส่บ่แซ่บ
อืม
อ้าว <laughs> บ่ใส่บ่แซ่บเพิ่นว่า ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย
ถ้ากินรสสีมือซาวละน้อยเนี่ยว่าแซ่บจังใด
<laughs>
<laughs> ใส่ชูรสเยอะๆ แต่คนไทยเพิ่นบ่กินนะเพิ่นบ่กินชูรส
เพิ่นบ่กินเนาะ
อืมเพิ่นบ่กินชูรสได้ไทย
อืม
ทราบว่าไปเฮ็ดเวียกแต่ละบ้านหั่นดอกว่า
เพิ่นบ่ค่อยกิน
เพิ่นบ่กินชูรส อืม
จักเป็นจั่งใดเนาะเพิ่นเว้าอยู่บ่ว่ามัน
อืม
แบบใดเพิ่นจั่งบ่กินนี่
ชูรสนั่นแหละ
แม่นเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่บ่
บ่
บ่ได้เว้าเนาะ
บ่ได้เว้า บ่ได้เว้าแต่เพิ่นบ่กินนะ
อื
สิเป็นเวียดเป็นจีนเป็นหยังก็อย่าสิเป็นจีนเป็นไทยหยังเพิ่นก็บ่กิน
ม สาวดาน้อยใส่หมดเลยบ่
อืม
ผู้ดิ
เอ้าแห้งเค็มแห้ง แห้งเค็มแห้งแซ่บแล้ววะ
แม่นบ่
<laughs> จะบ่เบิด
แฮ่ง <laughs> แฮ่งเค็มแฮ่งแซ่บว่าซั่น
จะบ่เบิดสิ คำสิว่าออก งามบ่
<laughs> เอางามงามงามพี่น้องเนาะ
ตู้ก้อนให้ใส่ผ้าถุงเราบ่ให้ใส่กางเกงเราบอกว่าอ่าสไตล์บ้านเฮานั้นมันใส่ผ้าถุงไม่ยิ่งเล่านั้น
โดย
เออถ้าไม่ยิ่งไทยนะเขาใส่กางเกงขาสั้นจำ ก้นจำก้อยกะยาประเภทนี้เขา
โดย
ประเภทนี้เฮาเลยแบบนี้เพิ่นว่า
อืมถือว่าเราก็
อืม
อันอันนั้นมีเหตุผลของเราอยู่เนาะ แบบว่าเราบ่อยากให้นั่น
ก็เลยใส่ใส่จะให้เพิ่นอยู่นำให้ได้ซะ เพิ่นบอกว่าคันบ่ใส่ผ้าถุงแล้วเพิ่นบ่อยู่นำก็เลยใส่ซะอยาก
<laughs> เพิ่นสิไปเด้เนาะ
เออเพิ่นไปอยากให้เพิ่นอยู่นำก็เลยใส่ซะ
โอ้ยเนาะ
จักซำได้เจ้า
เอาใจตู้ก้อนขนาดนี่
เอาใจค่ะ
เอ้ย อาติดโตหรือว่าบรรยากาศก็ดีเด้พี่น้องเอ้ยอยู่เรือนสาวหล้าน้อย
ผู้ใดสิมาเป็นลูกเป็นผัวก็หิมาบ่
หิบมาหิบมา เนาะ
เป็นลูกเป็นผัวก็หิมา ว้าชาตินี้ข่อยก็สิมีเนื้อคู่นำเขาอยู่บ่ตายเบิดแล้วบ่
มีมีมี
ไปไปเกิด
ยัง
ยังมายังมาบ่ฮอดเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้หนุ่มใหญ่ไฟแรงเขาใส่เสื้ออันนั้นผู้ เสื้อกั๊กเสื้อเก็บไปซะผู้
แม่นบ่
ไอ้หนุ่มใหญ่ไฟแรงถ่ายอยู่นอกอยู่ดูส่วนก็ไฟ
อื ม ซุ่มกอไผ่
อืม
ต้นมะฮุ่งกับต้นมะฮุ่งผู้เด้ตัวนั้นก็ได้เนาะ
อืมย่ามันพอได้บูชาวะเฮาบ่มีดอกไม้
เออแม่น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 พู้น
ถ้าเฮาตัดทิ้งเฮาก็บ่มีแนวบูชา
แม่นแม่น
อย่างน้อยเฮาก็บูชาวันที่
เอาหลอกมันเด้บูชา อืมเราเป็นคนมักปลูกเด้นี่พู้
ไปเบิ่งรถบุกหัวสวนพุ่นน่ะแตนตอดก็ย้อนว่าไปทางสวนมาแล้ว
อื
<laughs>
มตัวนั้นนี่บ่แตนต่อ
เออเอ้าหญ้าน่ะเพียงแอวพี่ใด
สวน โอ
มันขึ้นตั้ง้แต่สงกรานต์เพราะว่าปลูกตั้งแต่อันเดือนสิบเอ็ด สิบสองแล้วก็พอดีหนุ่มไทยมาแต่งเอาแล้วก็คอยกัน
โอ้ บ่มีฮอดมาแค่ตาย
มัก
อืม
ถั่วพูก็มีเนาะ
มีครบเบิด
มีครบเบิดเด้พู้
ไปเข้าไปทางแตนตอดก็เลยอันนั้นนะ
อื
โอ้มาแค่แล้วป่ะพอดีอ่อนพอดีกินแซ่บนะ
ม มาแข้งนะ
อืม
คักเด้อนะแกงหน่อไม้
อืมกินกับแกงหน่อไม้แซ่บเด้
ไปวิทย์มาไหมกันกินกับแกงหน่อไม้ได้
อืม เอาแหมบ่พร พู้นน่ะ
วิทย์มาแล้วต้องกินได้ถั่วผู้คือกันวิทย์มาโลด
<laughs>
แข็งบ่
บ่กินจับบีบห้ำใช่ไหม
เอา
เอาแล้วบาดนี้
หรือห้ำมาบ่
ตาย
หรือว่าห้ำอยู่เฮือน
ห่ำอยู่เรือน <laughs>
บีบยังห้ำบ่หนองบีบห้ำจับ
อืม พู้ เพิ่นเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาไว้เนาะอยู่เรือนก็ได้
บ่ได้
บ่แม่นบ่ บ่แม่นหมาเจ้า เอ้า
มาเอื้อยก่อน
โอ้ หมาเอื้อย
มันมา
แมวนี่ก็แมวเอื้อย
อืม
โอ้ แต่ว่าหมาอยู่นี่เนาะ
มันใกล้กันมันได้อยู่ได้กินขนาดมันก็เลยมา
โอ้ นี่เด้พี่น้องเอ้ย เห็ดลงแล้ว เห็ดหูหนู บักอึ
ยันเฮ็ดบ่สุกเลยลงก่อน
สุกสุกแป๊บเดียว
เอาหมายถึงว่าสิใส่พร้อมยานางผักกะแยงก็บ่ได้แล้ว
โอ้ ผักกะแยงมันสิเปื่อยเนาะ ไว้ใส่แล้วป่งผักกะแยง
เอ้ย ตู้ก้อนน่ะคือว่ามื้อนี้คือสิสดคำใหญ่เลยมีผู้สาวอัน แกงหน่อไม้ให้กิน
แม่น
ไผสิบุญมีได้กินแกงหน่อไม้สีมือข่อยเนาะ
โอ้ ถือว่าบุญมีอีหลี
คันผู้ใดบ่ได้มาเป็นลูกเป็นผัวน่ะบ่ได้กินได้สีมือข่อย
อืม แม่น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 
แซ่บหรือบ่แซ่บก็กินคือเก่าบ่มีผู้แกงให้กิน
<laughs> อืม หม้อละห้าแสนพู้นเดะเพิ่นอยากจ้างเนาะ เออโตะ แกงหน่อไม้เมือแกงสู่เพิ่นกินเพิ่นว่า หม้อละห้าแสน
ใส่ลายแซ่บลายสู่รส <laughs> ใส่ลายแซ่บลายข่อยก็บอกว่า
โอ้โห นี่พี่น้อง เสียดายแซ่บหลาย บ่ใส่บ่แซ่บ ต้องใส่ มันจั่งแซ่บ น้ำตาลเด้บ่ได้ใส่บ่
ใส่ข่อยหมักได้
แม่นน้ำตาลต้องใส่
แต่ว่า เขาเจ้ากันใส่น้ำตาลแล้วมันนัวเด้
แม่น
แต่ว่าผู้บ่หมักก็จังหวะนี่แหละเฮาแซ่บเฮาเนาะเฮาแกงถ้าผู้ใดบ่หมักก็มันมาแกง
อืม <laughs> แม่น แซ่บผู้แกงหั้นแหล้วเนาะ แซ่บผู้เฮ็ดผู้กิน
แล้วบอกผมบอกเขาคนคักนะ
โหดคักขนาด โหดอ้อยอ้อยอยู่
ใส่ใส่ก็ใส่รถใส่จอกใส่จานใส่ยังใส่รถ
อ่า พู้นบ่พรเตรียมแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ล้างบ่นั่นน่ะ เพิ่นบ่ได้ล้างบ่
ทำไมยังล่าง
ฝนตกห่ำอยู่เอ้าอย่ามันซะ
คนตรงนั้น
โอ้ย
บ่อันเฮ็ดให้อันจะทำให้สิจืด
โอ้ เดี๋ยวฝนตกห่ำอยู่นะ
แต่ยาเราคนตกน้ำอยู่
เอ
อายุกับเข้าอยู่
อ
อายุกับเข้าคู่มือเนาะ
ฟืนนี่
แหม
ระวังเด้อ
ฟืนฟืนอ้อยเด้นี่เนาะ อ้อยไฟ
ไปโค้มพื้นไปที่บะขบหมอแกงน้ำใหม่คอยกินแล้วบ่บ่ต้องกินนะมื้อนี้ค่ะ
พอแห้งแล้วเนาะ <laughs>
เออบ่ต้องกิน เตรียมโลดบ่วงหั่น
เออ เตรียมเตรียมเตรียม มายืนเบิ่งซื่อๆบ่ได้เด้เราเว้าฮะ ต้องเตรียมเบิดพู้น
อันใช่เนาะผู้บ่าว
อ่ะ
ฮะ
มาน่ะเนาะ
เราให้ฉันบ่จะมา
แล้วบอกให้มารถบ่นะ
เอาเลย
ป๊าดโตทางน่ะ เราเว้าแต่ลาวแล้วว่าโทรศัพท์
โอ้เราคือศูนย์ใช่ปะ ศูนย์จะโทรศัพท์
ศูนย์ในโทรศัพท์
อืม
เป็นไหนเป็นไหนแซ่บบ่
แซ่บข่อยได้
<laughs>
เฮ้ยก็ซาลาหน่อยแซ่บก็แซ่บ
เออ ถือว่าแซ่บเนาะ
หาร้านมาใช่นะฮะ
ห้าล้าน
อืม
อืม
หาร้านมาใช้ใส่อันข้างนอกก็ได้เห็นแค่
ใส่เลยใส่เลย
แต่ว่าหมักไปหมักมันแต่ว่าข่อยหมักข่อยก็เลยใส่นะ
อืมโดย
ข่อยหมักข่อยก็ใส่ ข่อยหมักข่อยก็ใส่
หม้อบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะแกงหน่อไม้มื้อนี้ก็ได้ อ้าโต เอาหน่อจัดมาแต่ปุ๊ บ้านยางสูงหน่อไม้
บ่ง่ายๆสิ
บักใหญ่ๆเลย อ่าติโต อดใจรอพี่น้องจักหน่อยตู้ก้อน สิได้ชิม
สิได้จวดแล้วบัดนี้นะ
จวดอืม
เนี่ยนั่นไหนเนี่ย งามจะอยู่
บ่แล้วเขา
อื ม
เขาอันอันนั้นนะ
พุ่นเด้
อืมมันเป็นอะไร
พี่น้องให้มา
เข้าลาวพุ่นน่ะ
ข้าวเก่าเด้มันเป็นอันนี้แหละเอา
เขาอาสา
เอาอืมเขาได้
แม่น
มันได้มันเท่า มันเขาหอดยามหน้าแล้วเข่าตัวมันอยู่ในเหล้ามันสิออกสีนี้
บ่เขาอาสาแต่ว่า
แม่น
อืมเขาอาจารย์นะ
ข้าวอัตตา
เออเขาอาสาเขาให้มา
เออ
โอ้จะพอแล้วข้าวจังอันนั้น
แต่ลูกไปเอาได้ใช้บ่ลูกจักละลูกเอามาลูกบ่มีข้าวกินแล้วเขาให้มา
อืม อื
ป้าอันบ่ให้มา
ม
อืมเขาอาจารย์เนาะเนาะ
อืม ข่อยบ่ได้มีข้าวว่าของข่อยบ่ได้เฮ็ดนาเนาะข่อยบ่ได้มีผัวมีแต่ว่าซื้อเอาหั้นนะอยากกะ
อืม สาวน้อยบ่ได้เฮ็ดนาบ่นี่
อืม
บ่ได้
โอ
ข่อ้ยหาก็มาแต่กรุงเทพแต่ว่าสิ้นเดือนนี่ข่อยก็ไปอีกแล้ว
สิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี้ว่าสิเมื่อแล้ว
เอ้า
อืม
บัดหน้าเดี๋ยวจะไปเฮ็ดอะไรเนาะ
หน้าเอื้อยเฮ็ด
นาเจ้าเบิดบ่แถวนี้แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะ
อืม
อืมหน้าพ่อหน้าแม่แต่ว่าพี่สาวเป็นคนเฮ็ดเอื้อยเป็นคน
เคยเฮ็ด โอ
อืมเลยเป็นคน้เฮ็ด
เฮ็ด เพราะว่าเอื้อยมีครอบครัวเด้เฮาบ่มีครอบครัวเฮาก็หากินข้าวสารเอา
โอ
อืม
มีเงินก็ซื้อ
้ โดยโดยโดย
ซื้อส่ำเฮามีให้ได้ซื้อน้อยซื้อหลายก็ได้บ่ได้เฮ็ดนาเพราะว่าเฮามีแต่ไปกรุงเทพหั้นนะ
โดย
อันนี้มาโดนเติบเลยได้เป็นเดือนก็สิฮอดเดือนเลยแต่ก่อนนะมาแค่อาทิตย์หนึ่งหนึ่งได้
อืม โอ
มาอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็เมื่อบางเทื่อก็สองมื้อสามมื้อมาแต่ละเทื่อนะ
้ โดย อันนี้เป็นเดือนแล้วเนาะ
อันนี้สิฮอดเดือนแล้วเด้
โดยโดย
เอาจริงเหรอดิ สู่ตัวดิ
<laughs> นี่พี่น้องใส่สิ้นหมูพร้อมนี่พุ่น
เดือดแล้วเดือดแล้วโอ้ อ่าหอมต่างกันเลยเนาะเอาซีดลงเลยเนาะ เนื้อแบบว่า มีกลิ่นเนื้อนะขึ้นมา
อืม
แซ่บข่อย
แซ่บเนาะ
แซ่บข่อย ใส่ขนมเนาะ
ได้จัดโลดจัดโลด
ใส่ลายแซ่บหลาย
อ่า
แล้วแต่ผู้เฮ็ด
โอ้ เพิ่นเข้าตลาดเซโนปั๊บปั๊บทาได้เด้อทาได้เด้อเออเออขับไปแล้วขับไปซื้อแล้วซื้อเอาว่ะ
ไป
ตาน้อม
อ
ตลาดเชโน่บ่ตลาด
ื ม
แม่นเออตลาดแรงเขาแล้วเริ่มลงเลยเด้ค่อยมา
แรงนี้ บ่
เที่ยงเนาะ
แม่เริ่มเที่ยงเขาเจ้าก็เริ่มมาหลายเลยนะ
แม่นเที่ยงก็เริ่มมาแล้วโอ้
พอดีเพิ่นไปเพิ่นว่าเออได้แล้วได้แล้วได้แล้วว่ะเออเอา
โอ้
คือสิแม่นว่า
ผู้สาว
เอาเงินบ่ล่ะ เออเออ
ผู้สาวทหาร
ผู้สาวทหารอันนี้มีผัวแล้วบ่เนี่ยนะ
บ่
เอาแล้ว
โสด
ข่อยสิบ่มือเขาว่านั่นนะ
เอาแล้ว
อืม
บ่พรสิบ่เมื่อ
เขาสิเฮียนยิงปืนอยู่นี่
<laughs> ป๊าดติโต
สิเฮียนยิงปืนอยู่ก็
มาชิมไหมพอดีบ่ มาชิมไหมพอดีบ่
ให้บ่พรชิมโลดนะ บ่พร
ไอ้พ่อน้องแพทย์นี่สิเนาะพ่อน้องแพทย์
จัดโลดจัดโลดถ้าเจ้าว่าแซ่บก็แซ่บ
มาเบิ่งเบิ่งเบิ่งมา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 สิมาเบิ่งมา มามาทุกคนมาเบิ่งมามา
จางบ่
ที่พ่อน้องแพทย์มาเบิ่งดู มาเบิ่งดูในแกงนะครับอันนี้เนี่ยนะ
เอาเอาจัด
อือหือ
<laughs>
โอ้ยรอด โอ้ย พ่อใหญ่ก่อนที่หายไปวันนี้แหละ
สมัครเด้อจะขึ้นจมูกเด้อ
โยคือมืดแท้นี่
ไอ้จับแน่ ก่อยเราบ่ได้มีบุญวาสนาได้จับผู้ชาย
เป็นไดแซ่บบ่
โอเคโอเค
โอเคเลยโอ
ถึงว่าเราสิใส่นัก
้
แต่ว่ามันก็ยังพอดีอยู่พอคิดว่ามันสิเค็มเลย
โอ
ประแดก้ได้
อืมโอเคพอดีงามเอาใส่ไปกว่านี้เนี่ยที่ออกรสชาติเค็มเด้อนี่นะ
พอดีแซ่บพอดีแซ่บ
เอาได้ละ
บ่ ผัวเขาผัวเขามีปืนซ้ำเนี่ย
<laughs> เจ้าอย่าได้
บ่ทัน
แต่ ไปจีบสาวทหารเนี่ยระวังแต่ผัวเพิ่นว่าผัวเพิ่นมีปืน
มีใบเดียวอีก เปล่า อ่ะ จะได้เลยไหลเลขนะ
นี่มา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 
รู้ได้ว่าเลขอะไร
มาเบิ่งนี่มาเบิ่งมาเบิ่ง
มาเบิ่งมาเบิ่งเฮ็ดเปิดเลย
หนึ่งสองสาม
สอง โอ
อุ้ย้ สุดยอดสุดยอดอันนี้
สุดยอดสุดยอด
ยัง
โอ้
อ่า
ย คนแกงกับงามทุกคนเลย
ดาบจะไงบ่
อืม
เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้บ่พรเพิ่น เอาไป เดี๋ยวพ่อแพทย์สิไปก่อนเด้อบ่พร
เออไปไปไป
เอา
เออมันย่อซอยกันไหน
เอาเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธทีมงานเอามาเนี่ยเจ้าของคน
เออ
ย่อเป็นหมอนบ่ไป
เอาเป็นหอก
เอาเป็นหม้อแล้วสาระน้อย
ตัวใหญ่เลยครับ
เริ่มจะตั้งไปไหนก็ได้
ตักให้เรา ตักให้เราด้วย
เอาเป็นหมอนไปก็ได้
เอาโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อน
อันมันเห็นแบบนี้ได้ยังว่า
ฝากกดไลค์และกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพี่น้อง